กำลังใจที่ทรงอารมณ์ก็คือทรงอารมณ์จับพระนิพพานไว้เป็นปกติ เราจะไปถึงนิพพานหรือไม่ถึงนิพพานก็ช่างพยายามทำจิตมีเมตตาให้ทานไว้เสมอ เป็นการตัดโลภะเราให้ทานเพราะเมตตามันก็ตัดโทสะไปในตัวในเมื่อตัดโลภะตัดโทสะมีเมตตาเสมอจิตก็เป็นสุขเมื่อจิตเป็นสุขเมื่อปัญญามันก็เกิดปัญญามันก็เกิดในที่สุดมันก็เห็นโทษของร่างกายในเมื่อเราจิตไม่ติดในร่างกายที่อย่างเดียวมันก็ไม่ติดทุกอย่างและจงจำไม่ดีว่าใครเขาด่าก็จะคิดว่าเราด่าเขามาก่อนใครเขาแกล้งเราเราคงแกล้งเขามาก่อนถ้าเท่านี้ถือว่าเป็นการชดใช้หนี้กันไปใจมันจะได้เป็นสุขแต่ว่าทั้งนี้ก็ต้องค่อยๆทำไปใจมันจะได้ชินคำว่าชินหรือฌานมันก็คืออันเดียวกันฌานก็มีอารมณ์ชินทีนี้ก็ถามถ้าถามว่าต้องการละสัญญาขั้นไหนก็ต้องตอบว่าช่างมันใครเขาจะถามว่าได้ฌานไหมเราก็ตอบว่าฉันไม่รู้ได้วิปัสสนาญาณขั้นไหนเราก็ไม่รู้เราจะไปสนใจทุกอย่างสนใจกำลังใจอย่างเดียวคือหนึ่งร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราตัวนี้คิดให้มากอย่าติดใจในร่างกายของเราอย่าติดใจในร่างกายของบุคคลอื่นอย่าติดใจในวัตถุธาตุว่าเรากับมันจะไม่จากกันรายการที่สองอย่าสงสัยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็คือพระนิพพานรายการที่สามรักษาศีลให้บริสุทธิ์รายการที่สี่หักห้ามกำลังใจในด้านกามารมณ์รายการที่ห้าหักห้ามกำลังใจในโทสะและพยาบาทรายการที่หกอย่าหลงในรูปฌานรายการที่เจ็ดอย่าหลงในอรูปฌานรายการที่แปดอย่าถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาถือว่าคนกับสัตว์มีความเกิดแก่เจ็บตายมีธาตุสี่เหมือนกัน ในที่สุดมันก็พังรายการที่ห้าคุมกำลังใจให้ตรงจิตประสงค์เฉพาะจุดเดียวคือพระนิพพานรายการที่เก้านะรายการที่สิบเห็นกำลังใจตัดอวิชชาอวิชชาแบ่งออกเป็นสองสายคือฉันทะกับราคะฉันทะความพอใจในการเกิดเป็นคนในการเกิดเป็นเทวดาในการเกิดเป็นพรหมไม่มีสำหรับเราในความเห็นว่าเทวดาสวยพรหมสวยมนุษย์สวยไม่มีสำหรับเราเราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน